นี่นะ ถ้าใครมานะ ต้องมาตรงนี้อะจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องมากันพรุ่งนี้ใช่ไหม เอารถมาจอดนะคะ นี่เป็นจุดรับรถขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็จะมีรถโดยสารนะคะ ให้เราไปนะคะ ให้เราไปที่งานนะคะ เดี๋ยวย่าพาไปเด้อจ้า <laughs> นี่นะคะ ขออนุญาตเด้อนะคะ นั่งรถแบบนี้ไปนะคะคุณ FC นี่ นั่งรถไปโน่นนะคะ นี่ กิโลหนึ่งนะจ๊ะ จ้าตั้งโลเคชั่นกิโลหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะคะคุณ FC เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะเนาะ เมื่อกี้ที่เขาโบกให้เราจอดรถตรงนี้นะ ตรงโน้น อ้าว นี่เขาจอดรถเต็ม เห็นไหมพ่อคะ หันดูเขาจอดรถเต็ม เออ ก็เลิกอย่างนี้
มาจอดแบบไม่พูดเนี่ย
ที่จอดก็มีอยู่ว่างก็เลย ดูต้นไม้ ข้างต้นไม้ อ๋อ โอ้ ในนี้ก็มี เออ เออ ป๊าดดู ถึงที่งานแล้วนะคะ โอเคนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่นะ เบลเลอร์เลย ดูต้นโน้นก็มี วันนี้แหละ วันนี้ เออ ใช่ นี่นะคะ อยู่หน้างานแล้วนะจ๊ะคุณ FC อบจ. สุโขทัยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายนะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปเอาที่ อบจ. สุโขทัยนะคะ นี่ค่ะคุณ FC ค่ะ ฮะ อบจ. สุโขทัยนะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวยังไม่ไป ฮะ
เอารูปหัวใจอยู่ตรงไหนก็บอก
เดี๋ยวเข้าข้างในนี้ไป เข้าไปในนี้ไป เดี๋ยวไปติดลิขสิทธิ์แต่กำเดียวกัน เดินเที่ยวในนี้ก่อนนะไป
เข้าไปได้ เดินมา
นู่นนะคะ ทะเลกาหลง
เอาไม่สะพายอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นี่ถือเนี่ย มีคืนนี้คืนแรกนะคะ จะเป็นงานที่สองพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ คุณเอฟซีนะคะ ปู ปู นะคะ นู่นนะคะ เดี๋ยวย่าขึ้นใหม่นะคะ ถึงแล้วค่ะ จ้า